ครับไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องไปแล้วเถอะไปยังเถอะ ไปยังก็จุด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 ไปฮะ
ลอยออกก้อนละต้น
นี่ยัง
เพิ่นมาหานำแม่แล้วเนี่ย
บ่
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
พาเข้าป่ากันค่ะ คิดฮอดป่า มาจอบเบิ่งว่าสิพาพี่น้องมาขุดมันแสงมึงดู เพิ่นมาขุดเด้อพี่น้องพุ้นนะ พายไปหางเลยพุ้นนะ
มีแต่หอยเต็มเลย
ต้นไม้ มาต้มอยู่เถอะ
ไป
อีหลี แต่ว่าหาเบิ่งหน่อไม้ต้นขาหน่อไม้แล้งน้ำ
แม่น
มาหาสองสามมื้อโป่งมาเบิ่งดูเด้ โอ้ย กำลังทาง
ไปครับ อ้าว เริ่มมา
น้ำแล้งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังโป่งเพราะว่าน้ำหัวตะออกค่ะ โอ้ บ่ามาทางปีมีสามหน่อแล้ว
ไปครับ
สี่แล้ว ใหม่ๆ พี่น้องพุ้นน่ะ สอง
สาม สี่ ต้น
หลายอยู่พุ้น พุ้น พุ้นอีก นี่กำลังโป่งเลยนี่ เห็นบ่
แม่นเบิดครับพี่น้อง
นี่ก็ต้องมี แต่ว่าสิหน่อใหญ่บ่แค่นั้นล่ะ หน่อนี่ก่อน หน่อไม้กระสะค่ะพี่น้อง เห็นบ่
เห็นแล้ว
งามเนาะ หน่อไม้ยามแล้งเด้อค่ะพี่น้อง แดดกะค่ะ แดด แดด จะมาหาก้นมันแสงไปต้มซั่น สิได้หน่อไม้มาต้มบัดนี้พี่น้อง หน่อไม้กำลังงามค่ะ มึงดูพุ้นน่ะ งามนี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ย งามแท้
แม่นบ่ได้สองเลย
หน่อกระสะค่ะพี่น้อง
นี่หน่อหนึ่งข้างๆ กัน ถึงบ่
ไปต้มค่ะ ต้มขายนี่ โอ้ คันมันได้หลายอ่ะ
เออ เดี๋ยวเขาหา
เพิ่นญาติกันพุ้นล่ะ พี่น้อง
หน่อหนึ่ง เจอเลย
สวยมากเลย กำลังโป่งพุ้นน่ะ โอ้ กำลังสิโป่งออกตรงสายหน่อ เห็นปะ
เห็นเด้อ
พี่น้อง ตัวน้องงาม
นี่หน่อหนึ่งข้างใน
มันต้องเอามือไปด้านนั่น
อยู่ไหนนี่น้อง
ก่อนนี้ ก่อนนี้ ก่อนเดียวก็ได้ต้มใหญ่ละ แต่หน่อตะปุตะปิอยู่ อันนี้ก็แม่นนี่ แต่ว่าเพิ่นสิยังบ่ใหญ่นี่ เห็นบ่ กำลังสิเป็นหน่อไม้นี่ตอนนี้ ดู
มันละมัน
หกหน่อค่ะ กำลังเป็นตะต้ม
ไป
งามนี่ อันนี้กำลังงามพี่น้องมึงดูค่ะ
นี่ครับ
งามงาม ก่อนนี้แห้งหลาย มีตัวหน่องามงาม มา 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 ก่อนนี้ก็มีบัง
อยู่ไส
เอาก่อนนี้ก่อนนี่
นี่
หน่อไม้ยามแล้งเด้อค่ะ โอ้ย โชคดีพอดีเฮามาถึกมื้อเพิ่นโป่งไม้ จุโกจิเกะอยู่ค่ะ ก่อนนะ
นี่งาม
เอาเลยนี่
ตัดเลย สองตัวเลยนี่นะ
กำลังสวยพี่น้อง ออกทุกกอ มาถึกมื้อพอดี ออกใหม่ๆ เลยค่ะ เพราะว่าจะเสริมทาเพิ่นแห้งอยู่ หน่อไม้น่ะ ทาเพิ่นแห้ง เวลาน้ำบกไปปุ๊บนี่ แต่ว่าต่อไปเพิ่นก็บ่ออกได้อค่ะ บัดนี้ยามฝนพุ้นล่ะ อาจจะหาได้อีกจักสองชุด
ไป
สองเทื่อ แต่ว่ายามฝนพุ้นล่ะค่อยมาหาบัดเนี่ย นี่ หาหน่อไม้จิ๋วหน่อไม้น้อยยามแลงค่ะ ก็หลายอยู่
พี่น้องมังกรนี่
ก็บ่ได้เอาไม้เกาะมานำเนี่ย บ่
เดี๋ยวสามหน่อ
มีแนวตัดบ่
บ่ ยื่นขึ้นได้เด้อ
พุ้นน่ะ โอ้ย นี่กำลังงาม
เหนียวเลยครับนี่ สามนี่
พี่น้องงามงาม เนี่ยเห็นบ่ ปงหมู่หวานนี่ซ้ำอีหลี งามกระโดด หน่อไม้กระสะนะคะ หน่อไม้ที่คนนิยมกินมากๆ เลยแหละ หาเหลี่ยมก่อน บ่แม่นว่าจะบ่เอาเด้อ
ดินแตกเหรอ ฟังนั่นแม่นบ่
อาจจะเป็นหน่อนี่หรืออาจจะเป็นหน่อไม้ก็ได้ โอ้ย ปาดบ่ถนัดข้างซ้าย
สวยงาม แม่นบ่ หน่อเดียวกัน
หน่อเดียวกัน
ที่ทางนี้ ถ้าปาดนี่ถึงปะ ถึง นี่งามๆ พี่น้องเบิ่งหน่อนี่
งามบ่ โอ้ ให้ไปพี่น้องเบิ่งนะ
นี่
กำลังปุติปิอยู่ค่ะ โอ้ งามงามงาม
ไปใส่
พุ่นน่ะ หาเจ้าจังได๋ไม้ก่อนนะ พุ่นน่ะ หน่อไหนอีกพุ่นเด้
นี่ข้างในอีกหน่อหนึ่ง
พี่น้องดู
งาม
งาม นี่มาใส่เพิ่นซื้อกินดีดีเด้อเนี่ยพี่น้อง ต้มกับหอมอีก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แมงน่ะ
เดี๋ยวก็ไปทางนั้น
เต็มเลย เนี่ยก็
ม้วนครับ ม้วน ม้วน
เพราะว่าจะได้เริ่มไปทีละขั้นตอน
เดี๋ยวเอาก่อน
ในเวลาเมดอีกละ น้ำลดยังไม่ได้เข้า ตั้งแต่น้ำท่วม มันจะลงไปหาปูหาปลา ลูกสะดุ้ง ยามแล้งบ้านสาวเสริมจังซี่แหละนี่พี่น้อง มีหมดเด้นี่ สิเข้าเดือนธันวาแล้วค่ะ หน่อไม้ก็ยังออกอยู่ หน่อไม้กระสะเด้อค่ะ เป็นหน่อไม้ธรรมชาติ โอ้ย มันบ่มีหมดเลย นี่หน่อนี่งาม
หน่อเนี่ยหน่องามดิพี่น้อง
งามแฮง กำลังได้หน่องามได้แบบนี้นะ พี่น้อง
สองครับ จ้องออกมา ถึงปะ หน่องาม
ก็หน่องาม
ไป
จังได้อีก ไปเรียมนะก็มีพี่น้อง
แม่น
เห็นบ่ ต้นไม้เมิดเนี่ย โอ้โห ได้หลายอยู่เด้อเนี่ย ก่อนนี่ โอ้ย ยังเหลือเป็นหน่อปะบัง
เหลืออยู่ งามอยู่ นี่เด้
เนี่ย ที่จริงหน่อนี่เหลือบ่ได้
เหลือวัตถุหน่อ
นี่นะ
เหลือ
เป็นหน่ออยู่บ่บัง
งามเลย เห็นบ่
งาม ลงไปสวยหั่นมันบ่มีอันหลายกอเลยดิเนาะ
ว่า
หมดละ
มีอยู่ พุ่น กอนึง กองามพุ่น
โอ้ย ยังเหลือ
เหลืออีกสองสามพุ่น
ยังเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปได้บัดนี้บัง นี่นะ
นั่นล่ะ ส่วนหัวเขาน่ะ
อ๋อ พี่น้องดู โอ้ ปุ่นน่ะ เยอะทั้งไปปลายพุ่นไปอีก
งาม เดี๋ยวเราไป
นี่แต่หนามเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นแนวผสมมักคือสิได้หาหน่อไม้ บ่ได้ว่าสบายเด้อ มักมาแต่ใดแต่ไรพุ่น แต่น้อย แม่งูดำเธอบ่เคยหา เธอไปมาเอากับฉัน เธอก็ได้หาหน่อไม้ โอ้ ไป หน่อนางงามนี่ มือข่อยจะได้ข่อยสิถึงมันเนี่ย นะ
ได้ปะ หน่องามดี งาม
ใช่ปะ
หนึ่ง หั่นละ
ต้องระวังตี กระดอนเนาะ
งาม แต่ก่อนนี่ได้หลาย
พี่น้องเบิ่ง
พี่นะ เบิ่งมารวมกันเดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่
ตัวน้องงาม อ่อนอ่อน ดูพี่น้องพุ่นน่ะ แหนงน่ะ
จะมีงามนี่
แซ่บไปเด้นี่ งามนี่ นี่หน่อไม้ค่ะ เอาหมด
พุ่นน่ะ
งามนี่มันอึดเด้พี่น้อง หากินยาก
ต้มขายนี่เว้ย พุ่นบ่แม่นน้อยๆ
กันเด้อครับ
ไปครับ
นี่จะหน่องาม
ได้ใส่ตาเขาละ
ตาหมานเขาละค่ะ ได้หน่อไม้อีหลี เขาสิมาก้นมันแสงไปต้ม ไปหาเลาะไปพี่บัดนี้ค่ะ เบิ่งป่าทุกคนเด้อพี่น้อง ป่าหกหกเด้อค่ะ ส่วนสิมาฮอดแดดกะแดด กำลังงามดอก หนึ่ง งามปะ
งามใช่ไหม
เนี่ย
สองเลย
สอง เอาเบิ่งซอยแม่
ก้อนนี้ก็ยาวละ แผ่สองละ หนึ่ง
อู้ สามหน่อนั่นน่ะมันงามแท้ จังใดก็สิไปได้บัดเนี่ย นี่หน่อนี่ไปได้พิษตัวนี้
หน่อต่ำนี่ เออ หั่นละ
ไปง่ายอยู่ปะวะ มันเป็นหน่อไม้อยู่ งามงามเลยพี่น้อง พุ้นนะ อีกสอง อีกสาม โอ้ หน่อนั่นก็อยากได้
นอนอยู่กลาง
น่ะ สอง พี่น้อง จะหน่องามอยู่ดี เอ้ย พี่น้อง พุ้นนะ เพราะว่าเราเข้าไปแล้วให้เราปาดซะสั่น แหนงก็ได้ต้องหลายพุ้นนะ พุ้นนะ
มีทางนี้แหนมมาน่ะ ได้เพิ่นลีดีเนาะ
เพิ่นปงใหม่เด้ กำลังงาม ใหญ่สุดก็ส่ำนี้ละ ใหญ่สุดนี่
สองหน่อ ไป สามหน่อจ้ะ ไป หอน เอาตุกกูงามดิ
ก่อนนี้ก็บ่แม่นได้น้อยๆ พี่น้อง เฉพาะหน่อสั้น เบิ่งหน่อแหนงนะ นะ
ต้มปนกันไปครับ
คันอยู่ปลายสวยแห้งนี่ออกอีหลีนะ แต่ว่าต้องแห้งก่อน เพราะว่าน้ำเพิ่งลด คันน้ำลดปุ๊บเพิ่นยังมีน้ำอยู่ เพิ่นก็ยังบ่ทันออก ต้องรอให้น้ำแห้ง เนี่ยแห้งแบบนี้แหละ มันก็จะออกนะ หน่อไม้นะ
นี่งามนะ ไม่ต้องตัด
แต่นี่ก็อ่อนอยู่ดิ เสียหมด โอ้ย พี่น้องแม่นเมิดเด้อเนี่ย
ไป
หอนกันนะค่ะ
นี่บ่ นี่ครับ รุ่นนอนแล้วครับผม
สองหน่อค่ะ งามงาม
ไป แม่นบ่
หน่อไม้
เพราะเห็นแต่ฐานเป็นสนุก ค่อยหาไป
โอ้ย น้ำ เนี่ย มันยังแห้ง โอ้ งามแท้ ถ้าไปเบิ่งข้างนอกเอา ซุ้มแหนงน่ะ นี่เฮาเอาซุ้มนอกก็บ่ได้
ไป
นี่ไง หน่อดู
นี่หน่อเทิงนี่เด้
เห็นอยู่ มาเบิ่งกันแหม ไปหมุนเข้ามานี่นะ ข้ามถอยกลับ กำลังงาม โอ้ย งามนี่คือหน่อไม้จิ๋วเด้อพี่น้อง บ่แม่นหน่อใหญ่เด้อ เพราะว่า โอ้ย
คือฮอดป่าได้เข้าป่าแล้วติ
ป่าแล้ว
น้ำก็บกแล้วเด้ หาต่อครับมานี่ ไป นี่เห็นบ่พี่น้อง หน่องาม
ๆ ดูดิ หน่อหนึ่งงามตัวน่ะ นี่ อุ้ย น่าเห็นปะ
งาม
ทางตาบอดได้เด้
กอนี่สามสี่ ไป
นี่กอน้อยก็บ่เพิ่น
หาไปทุกกอครับ
มันก็เป็นเบี้ย แมงตั้มกับนี้เพิ่มกัน
สอง อีกหน่อหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งก็งาม
นี่คือใกล้ๆ กันอีกสองหน่อ อยู่เห็นไหม อยู่ข้างๆ กันนี่
เดี๋ยวเพิ่นว่าเห็น
กอน้อยๆ ก็อยู่มองข้ามมันนี่ครับ
กอนี้เนาะเพิ่นจะออกดี เพราะว่าเพิ่นหาต้น ไป นี่หน่อไม้
งาม นี่ว่า
โอ้ สามหน่อ เป็นปอกกันบังมัน
ไปครับ ไป ไปยากเนาะ
งาม
หนึ่ง
ดูดู งามหาหน่อไม้ ดูสิว่าจะฟังตัวน้อยหน่อย
ป้องได้หมุนไปได้ติ
ป้องได้จะหมุนไปหมด งามนี่
กอนี้งาม กอสิใหม่
งาม กำลังสวยจ้าพี่น้อง
หนึ่ง มานี่ครับ สามหน่อ ไป งามตัวนี้
กำลังงาม เมียนบ่
แม่น
เมียน
นั่นแหละ
เมียนเบิดเนาะ
นั่นดิ ไป จักหน่อ
เมียน งาม
ครับ
สามหน่อพี่น้อง
หน่ออยู่
กำลังงาม
หนึ่ง
เนาะ
สองหน่อครับ
งามงาม น้อยพวกนี้ แหนงแต่ซ้ำหน่อล่ะ
แหนงงามนะคุณ ไป เจอก่อ
แหนงกัน แหนงกับซ้ำหน่อ ได้เต็มกระต้านี่ได้หม้อหนึ่งพอดีเนาะ มันคือทุกเทื่อ เนี่ยไปหาแล้วค่ะ
สอนเนาะ มาถึงมืออยู่ ไป เราต่ออีกครับ ครับหมด ไป
แต่ว่าเพิ่นยังเป็นกอไผ่ที่ยังบ่ได้แข็งหรอก บ่มีหนามหลาย
งามอยู่นะ
หน่อไม้ค่ะ แหนง
นี่ครับ หน่องาม หน่อเดียว งามนี่ นี่
งาม
นี่เดี๋ยวหน่อใหม่หน่อหนึ่ง เออ หน่ออีกหน่อหนึ่งเนี่ย แหนง ข้างหน้าขึ้นไปอีก นั่น ระวัง ระวัง
พุ้น งาม
ไป หาไปครับ ตกใจเบิด
ตกใจหมด แหนงนี่ก็ยังเป็นหน่ออยู่นี่ เด้อ มันก็บังเนี่ย เห็นบ่ งาม
ไป ไปฮ้อน
ไป พุ่นน่ะพี่น้อง เกือบเต็มกะต่าพุ่นน่ะพี่น้อง มึงดู
อันนี้มาฮ้อนก่อนนี่ครับ สิขมวนเข้าไปอีกเยอะ
สิไปเบิ่งสนนั่นกัน เพราะมันจะออกบ่ ถ้าสนนี้เพิ่นต่ำเด้ ออกเฮารู้โลดดอกอันเนี่ย เห็นบ่ค่ะ ใบเพิ่นจะพื้อๆ คันใบแห้งๆ แล้งๆ ก็เพิ่นก็บ่ออก เพราะว่าสนที่เพิ่นโน้นเนาะ หน่อกะสะนะค่ะ ได้ขายทุกปีอยู่พี่น้อง คันดูแล้วก็คนบ่หาหลายก็ได้เงินเป็นหมื่นสองหมื่นพุ้นที่ฤดูหนึ่งนะค่ะ
นี่
ขายหน่อไม้นะ อะไรเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ เกินคาดอีกคือเก่า ใส่คำว่าเกินคาดคือเก่า เพราะว่าหน่อไม้โป่งใหม่เลยค่ะ กับแหนงเนาะค่ะ เป็นสายพันธุ์กะสะ หรือว่าหน่อไม้จิ๋วที่มักเสริมมักเอิ้นนี่ล่ะ มีแต่หน่อเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ